รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยน้ำจิ้มหมูกระทะและน้ำปลาร้าปรุงรสตราโลโบ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมได้เวลาของรายการคาวหวานสำราญใจที่จะมาพบกับคุณผู้ชมพร้อมสูตรอาหารหลากหลายเมนูทุกวันจันทร์ทาง Workpoint ที วี หมายเลข ยี่สิบสาม นะคะ คุณผู้ชมคะอีกสองวันเนี่ยก็จะถึงวันวาเลนไทน์แล้วนะ นานาและครอบครัวของเราก็มีเมนูพิเศษพิเศษมาเอาใจเทศกาลแห่งความรักมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะหลายๆคนบอกรักเป็นคำพูดแต่เนี่ยในฐานะที่เราชอบทำอาหารเราก็สามารถบอกรักด้วยอาหารอร่อยๆของเราได้เช่นกันนะแต่ไหนๆก็วาเลนไทน์ละเรามาทำเกี๊ยวซ่ารูปกุหลาบดีกว่าช่วงของนานาเนี่ยนะคะคุณผู้ชมมีเมนูเกี๊ยวซ่าไส้อั่ววุ้นสมุนไพรมาฝากกันค่ะอยากจะบอกคุณผู้ชมว่าช่วงนี้ดอกไม้มันแพงเราเนี่ยสามารถบอกรักนอกจากดอกไม้จริงๆเป็นเมนูอาหารที่เป็นรูปดอกไม้ได้ด้วยนะ แต่นอกเหนือจากเกี๊ยวซ่าเป็นรูปดอกกุหลาบแล้วคุณผู้ชมเชื่อไหมไส้ข้างในเป็นไส้อั่วแล้วก็วุ้นสมุนไพรด้วยเรียกได้ว่าได้แรงบันดาลใจมาจากตัวเสี่ยวหลงเปาของจีนค่ะอยากรู้ว่าสูตรของนานาวันนี้ทำง่ายขนาดไหนติดตามชมสักครู่เดียว
น่ากินน่าอร่อยจริงเชียวนะครับเมนูของเราคืออะไรครับ
Rose shaped strawberry jelly.
เขาสองคนบอกนานาว่าเมนูของเขาสองคนวันนี้ก็บอกรักเหมือนกันเพราะเขาเป็นวุ้นสตรอเบอรี่รูปกุหลาบสวยงามน่ารับประทานมากๆทั้งสองเมนูจะมีขั้นตอนการทำอย่างไรคุณผู้ชมติดตามชมกันได้ในรายการคาวหวานสำราญใจตลอดครึ่งชั่วโมงหลังจากนี้นะคะ เมนูวันวาเลนไทน์ของนานาวันนี้นะคะเกี๊ยวซ่าไส้อั่ววุ้นสมุนไพรค่ะ คุณผู้ชมได้เห็นเกี๊ยวซ่าไส้อั่ววุ้นสมุนไพรของนานากันแล้วว่าหน้าตาน่ารับประทานขนาดไหนอดใจรอชมในช่วงหน้านะคะ ตอนนี้นานามีสองเมนูแสนอร่อยมาฝากค่ะไปชมพร้อมๆกันเลย
อร่อยกับผลิตภัณฑ์ ที เอฟ เอ็ม วันนี้เรามีสาระความรู้ เรื่องเทคนิคการทำคุกกี้ดอกไม้มาฝากกันค่ะ เป็นการทำคุกกี้เนยสดสีแดง กรอบทรงสวยหอมเนยมากๆ และจัดเป็นช่อดอกไม้แบบสวยงาม เหมาะมากกับเทศกาลวันวาเลนไทน์หรือใช้ตกแต่งบนเค้กก็เก๋ไปอีกแบบค่ะ ที่สำคัญสามารถทำขายสร้างเป็นธุรกิจได้ด้วยนะคะการทำคุกกี้ให้มีรูปทรงสวยกรอบนาน ไม่แตกหักง่าย ส่วนประกอบหลักคือแป้งสาลี โดยเราเลือกใช้แป้งสาลีชนิดพิเศษตราบัวหิมะ แป้งชนิดนี้ได้จากการโม่ข้าวสาลีชนิดอ่อน soft wheat มีการลดขนาดของแป้งให้ละเอียดอย่างสม่ำเสมอ และคัดเลือกส่วนของแป้งที่มีปริมาณโปรตีนต่ำ เพื่อที่จะได้แป้งสาลีที่มีคุณภาพ เหมาะสมในการทำผลิตภัณฑ์ชนิดต่างๆ วิธีทำคุกกี้ดอกไม้ ร่อนแป้งสาลีชนิดพิเศษตราบัวหิมะ ผงฟูและเกลือป่นเสริมไอโอดีน ให้เข้ากัน เตรียมไว้ การร่อนส่วนผสมจะทำให้ส่วนผสมต่างๆ กระจายได้ทั่วและลดการเป็นเม็ด ตีเนยสดและน้ำตาลไอซิ่งประมาณ สิบ นาที เติมไข่ไก่ตามด้วยส่วนผสมแป้ง ตีต่อจนส่วนผสมเข้ากันดี แบ่งส่วนผสมที่ได้เป็นสองส่วน ส่วนที่หนึ่งน้ำหนัก สองร้อย กรัม ใส่สีผสมอาหารสีเขียวแก่กับสีเขียวขี้ม้า คนผสมให้เข้ากัน ส่วนที่สองน้ำหนัก ห้าร้อย กรัม ใส่สีผสมอาหารสีแดงสตรอเบอรี่ คนผสมให้เข้ากัน บีบคุกกี้สีแดงลงบนถาดรองอบ และปั้นคุกกี้สีเขียวเป็นใบไม้ นำเข้าอบที่อุณหภูมิ สี่ร้อย องศาฟาเรนไฮต์ นานประมาณ เจ็ด นาที นำออกมาพักไว้ให้เย็นสนิท จับเรียงให้ชิดกัน ขั้นตอนการอบจะอบสองรอบ รอบแรกอบไฟแรงเพื่อทำให้รูปทรงของคุกกี้สวยงาม แต่ยังไม่สุกดี จากนั้นลดอุณหภูมิของเตาอบเหลือ สามร้อย องศาฟาเรนไฮต์ นำเข้าอบอีกครั้งนานประมาณ สิบ นาที หรือจนกระทั่งสุกดีแล้วพักไว้จนเย็นสนิท การเรียงชิดกันทำให้ไม่เกิดช่องว่างเมื่ออบเสร็จ สีของคุกกี้จะเสมอกันทั้งชิ้นและสุกทั่วกัน จัดเป็นช่อดอกไม้ให้สวยงาม พร้อมเสิร์ฟค่ะ แค่นี้เราก็จะได้คุกกี้ดอกไม้ที่มีรูปทรงสวย กรอบนานไม่แตกหักง่าย น่ารักและเหมาะมากกับเทศกาลวันวาเลนไทน์ อย่าลืมนำเทคนิคการทำคุกกี้ดอกไม้ไปลองทำดูนะคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามความรู้อีกมากมายได้ที่ Facebook อุตสาหกรรมแป้งข้าวสาลีไทย ที เอฟ เอ็ม ช่วงอร่อยยิ่งกับตัวจริงเรื่องซีอิ๊วกับซีอิ๊วดำเค็มชั้นหนึ่งตรากวางดาวทอง และซีอิ๊วดำหวานตราหัวเรือ ขนมผักกาดเป็นอาหารว่างจำพวกติ่มซำที่เรามักจะพบกันบ่อยๆในสำรับอาหารแต้จิ๋วและในอาหารกวางตุ้ง ยังเป็นเมนูที่หลายๆคนทำเป็นของไหว้เจ้าสำหรับเทศกาลตรุษจีนอีกด้วย วันนี้เราจะชวนคุณผู้ชมมาทำเมนูขนมผักกาดที่ทั้งหอมและกลมกล่อมค่ะ วิธีทำส่วนผสมแป้ง ใส่หัวไชเท้าขูดลงในภาชนะตามด้วยเกลือไทย เคล้าผสมให้เข้ากัน หมักพักไว้ประมาณ สิบ นาที ล้างออกด้วยน้ำ ใส่หัวไชเท้าที่ล้างไว้ลงในภาชนะ ตามด้วยแป้งข้าวเจ้าและแป้งมัน เคล้าให้เข้ากัน ใส่น้ำ เคล้าผสมให้เข้ากันอีกครั้ง ตักส่วนผสมที่ได้ลงในพิมพ์สี่เหลี่ยมที่ทาน้ำมันพืชเตรียมไว้ นำลงนึ่งในลังถึงประมาณ สามสิบ นาที หรือจนกระทั่งสุก พักไว้ให้เย็นแล้วนำมาหั่นเตรียมไว้ วิธีทำขนมผักกาด ใส่น้ำมันพืชลงในภาชนะ นำขึ้นตั้งไฟพอร้อน ใส่ขนมหัวผักกาดลงจี่จนมีสีน้ำตาลเล็กน้อย ใส่ไข่ไก่ผัดพอสุก ปรุงรสด้วยพริกไทยป่น เพิ่มกลิ่นหอมความกลมกล่อมและสีสันให้ขนมผักกาดสูตรนี้ ด้วยซีอิ๊วดำเค็มชั้นหนึ่งตรากวางดาวทอง และซีอิ๊วดำหวานตราหัวเรือ จะทำให้อาหารของเราน่ารับประทานมากยิ่งขึ้นนะคะ ตามด้วยน้ำตาลทราย ใส่ถั่วงอก กุยช่ายหั่นท่อน และกุ้งแห้งฝอย ผัดให้เข้ากันอีกครั้งแล้วปิดไฟ ตักขนมผักกาดใส่ภาชนะ รับประทานกับมะนาว ถั่วลิสงคั่วป่น พริกป่น และน้ำตาลทราย พร้อมเสิร์ฟค่ะกับเมนูขนมผักกาด ซีอิ๊วดำเค็มชั้นหนึ่งตรากวางดาวทอง และซีอิ๊วดำหวานตราหัวเรือ สีน้ำตาลทองธรรมชาติ ไม่ใส่สารเพิ่มความหนืด จะใช้ปรุงอาหารประเภทแห้ง ต้มผัด หรือจะนำมาหมักก็ทำให้เมนูของคุณกลมกล่อมทุกหยด รสชาติเข้มข้นหอมอร่อย แค่เหยาะเบาๆค่ะ